ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ คือที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์จัดประชุมชี้แจงกระบวนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง แก่บุคคลที่สนใจจะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ที่โรงแรมริมปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ นายธนพัฒน์ ณ ระนองรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมเผยแพร่ความรู้การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา โดยมีร้อยตำรวจเอกมนูญวิเชียรนิตผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการประชาชน และว่าที่ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาค่ะได้เข้าร่วมรับฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า วุฒิสภานะครับเป็นหนึ่งในองค์กรนิติบัญญัติ ซึ่งเป็นเสาหลักของประชาธิปไตยที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ดังนั้นการเลือกวุฒิสภาจึงมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้เผยแพร่ความรู้การดำเนินการให้ได้มาให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาให้กับบุคคลที่มีความสนใจ ได้รับทราบเกี่ยวกับคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้าม ตลอดจนกระบวนการขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาเป็นไปด้วยความสุจริต เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย และเพื่อให้เกิดการรับรู้อย่างแพร่หลายนะครับ อันจะส่งเสริมให้ประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการเมืองของประชาชนได้อย่างมีคุณภาพครับ